ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะคะที่ช่องป๊อปคอร์นพาปั่นนะทุกคนวันนี้ก็พามาในเกม Lucky Clover Lady อีกแล้วเออวันนี้เมื่อวานนี้แตกหนักแตกเต็มไปแล้วจะบอกวันนี้นะคะมีคนขอมาว่าพี่ป๊อปคอร์นค่ะขอแบบงบน้อยทุนน้อยได้ไหมได้เลยค่ะมาจัดให้ตามคำขอแล้วนะโอเคขอไปกันก่อนเลยที่ bet ห้าบาทนะใครขอเข้ามา มาดูได้แล้วก็เมื่อวานนี้แตกแตนไปแล้วจุกๆใครยังไม่ได้ดูไปไล่ดูได้นะเมื่อวานนี้ก็คือจุกๆไปเลยเมื่อวานนี้ก็คือจุกๆไปเลยอ้าว เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้โห เรียบร้อยดอกแรกเรียบร้อยไปแล้วจุกๆมา แตกไม่แตกอีกเรื่อง <laughs> แตกไม่แตกอีกเรื่องโอเคก่อนอื่นเลยป๊อปคอร์นฝากคำเตือนไว้ด้วยนะทุกคนสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ น้องๆหนูๆไม่ควรเล่นตามทำตามนะแต่ว่าใครอดใจไม่ไหวอยากจะตามก็ตามได้เลยที่ลิงก์ลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิกกันเข้ามาได้เลย เออ มา มาขอดูฟรีหน่อยขอดูฟรีหน่อยขอดูฟรีหน่อยโอ้โหไม่คูณว่ะ ไม่คูณว่ะเกมใหม่นี้มันยังไง เกมใหม่นี้มันยังไงนะทุกคนใครแตกหนักแตกเต็มนะเมื่อวานนี้แตกเต็มไปเป็นแสนน่ะเอาจริง ใครยังไม่ได้ดูนะไปย้อนดูได้นะของเมื่อวานคลิปของเมื่อวานแตกแสนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยวันนี้มีคนมาขอแบบเอองบน้อยทุนน้อยจัดให้ตามคำขอ จัดให้ป๊อปคอร์นจัดให้เลยเออ เดี๋ยววันนี้หาทุนก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวหาทุนก่อนขออนุญาตหาทุนก่อนแล้วจะเพิ่ม bet ให้นะโอเคปะโอเคปะ เออ ถามว่าเข้าฟรีแล้วมันแตกหนักไหมหรอ เมื่อวานนี้แตกนอกน่าจะหนักกว่า โอเครอบนี้ห้าสิบเอ็ดบาท มา วัยรุ่นใจร้อนครับกดเทอร์โบไปเลยจุกๆเทอร์โบไปเลยจุกๆดอกนี้เป็นยังไงสามสิบเจ็ดบาทโอเคเต็มช่องอีกแล้วแม่ เต็มช่องอีกแล้วดอกนี้เป็นยังไงสามสิบเจ็ดโอเคครับ ไปต่อ โอ้โห มาคูณแปดเห็นไหมมันต้องรู้เอานะว่าไอ้คูณเนี่ยที่มันมาจากดอกไม้เนี่ยมันจะให้เราคูณเท่าไหร่ เออ เฮ้ยเรียบร้อย scatter มาอีกแล้วเรียบร้อยไปเลยครับลูกพี่ ลูกพี่เรียบร้อยไปแล้วครับ เรียบร้อยมาเดี๋ยวหมด scatter รอบนี้แล้วป๊อปคอร์นจะเพิ่ม bet ให้นะโอเคปะ เดี๋ยวหมด scatter รอบนี้แล้วจะเพิ่ม bet ให้เออ เออ ยังเงียบอยู่ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะขนาดไหนกันเชียว จะขนาดไหนกันเชียวเนาะ โอเค ถามจริง สี่บาท ถามจริง <laughs> เออ เจ็ดบาทก็ยังดีวะ โอ้ชิบหาย ถามจริง แจกแค่นี้หรอ โอ้โห แต่เมื่อวานนี้เบ็ดหนักก็คือมา มาจุกมากนะทุกคน เอาจริง เฮ้ย คูณยี่สิบสามว่ะ เฮ้ย คูณยี่สิบสามแตก สามร้อยสี่สิบห้า อุ้ย คูณเยอะอะ เอ้ย แตกดอกสุด แตกดอกสุดท้าย โอเค สุดจัดประหลัดบอก โอเค มา นี่แหละ เพิ่มเบ็ดละ ได้แล้ว ได้แล้ว จุกๆ คูณไปอีกแล้ว ร้อยห้าสิบแม่ สุดปังครับ สุดปังไปเลย มา สามสิบ สักสิบหมุนมา สามสิบ สักสิบหมุนมา มา มาต้องมาแล้ว คูณแปดอีกแล้ว โอเค คูณแปดมาดีนะ คูณแปดมาดีนะ จริง คูณแปดมาดีนะ เออ เรียบร้อย คูณสิบครับ ดอกนี้ โอเค เก้าร้อยจุกๆ เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่ เออ ใครอยากจะตามนะคะ จิ้มลิงก์ได้ก่อนเนี่ย เราได้สองดอกแบบนี้คูณสิบสามจัดไป จัดไปคูณสิบสามพันห้าร้อยหกสิบบาท เห็นไหม เออ เพิ่มเบ็ดแล้วมาเลย เพิ่มเบ็ดแล้วมาเลย ได้สี่ดอกรอบนี้ไม่ธรรมดา เฮ้ย แปด โอ้โห คูณสิบหก แปดสองสิบหก จบจบ เรียบร้อย เข้า scatter ไปอีกแล้ว เข้า scatter ไปอีกแล้ว รอบนี้ขอแตกๆนะ ไม่แตกก็คือจะไม่อยู่แล้วนะ scatter รอบเนี้ย scatter เข้ารอบสามแล้วนะคน มา โอ้โห สามสิบเจ็ดบาท เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง ยี่สิบสองบาท ยี่สิบสองบาท น่าสงสารนะ มาอีกเก้าหมุน เดี๋ยวหมุนรอบนี้ก็จะไปเลยนะ ถ้าไม่แตกอะ เนี่ยคนมัน มันไม่ค่อยได้ตัวแพงเท่าไหร่อะ ห้าสิบสองโอเค อย่างน้อยก็ถึงร้อยแล้ววะ อย่างน้อยก็ยังถึงร้อยแล้ววะ เออ คูณสิบลงมาหน่อย โอ้โห คูณสิบลงมาหน่อย เออสิบห้าบาท เออใครอยากให้เล่นให้ลองเกมไหนก็จัดมาเลยนะจ๊ะตามคำขอจัดให้ทุกคนตามคำขอโอเคสองร้อยสองบาทยังได้อยู่ยังถือว่ายังได้อยู่โอเคอีกสี่หมุน ก่อนจะจากกันไปขออีกสี่หมุนคูณเจ็ดครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเรียบร้อยเต็มช่องแบบนี้ว่ายังไงดอกไม้ลงมาครับคูณเท่าไหร่คูณห้า เรียบร้อยโอเคหกร้อยยังได้อยู่เออก็ยังได้ไง ก็ยังได้ไง เรียบร้อยคูณสิบแปดดอกนี้ จัดไปครับพันหกยี่สิบเออเป็นยังไงทุนน้อยอ่ะใครขอทุนน้อยมา ใครขอทุนน้อยมา เรียบร้อยเต็มช่องดอกไม้ลงมาแบบนี้คูณแปดจัดไป จัดไป โอเคเจ็ดร้อยยี่สิบบาทสุดปังไปเลยครับน้องๆสุดปังไปเลยโอเค โอเคนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกัน โอ้ย มาให้อีกทีนึง ไหนๆก็ไหนๆละ อยากรู้ว่ามันจะคูณได้ถึงเท่าไหร่ โอ้โหแล้วดอกไม้ไม่ลงมาเลยอะ อยากได้ดอกไม้อะ นึกว่ากดแล้วมันจะแตกหมื่นเลยอะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะอยากให้พวกคนเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์กดติดตามให้ด้วยใครกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสสวัสดีค่ะ